สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสุพรรณภูมิทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราเรียนกันวันสุดท้ายในภาคเรียนที่ 1 แล้วค่ะ และเรื่องที่ครูเบียร์จะนำมาสอนในวันนี้นั่นก็คือเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ และประโยคสัญลักษณ์ค่ะเด็กๆวันนี้เมื่อเรียนจบจะมีแบบทดสอบท้ายบทนะคะ บทที่ 5 นี้ ซึ่งจะอยู่ใน Google Classroom ก็ขอให้ผู้ปกครองพาเด็กๆเข้าไปทำกันด้วยนะคะ ขอให้ตั้งใจทำนะคะ จะได้มีคะแนนดีๆค่ะ เราไปเริ่มเรียนเรื่องของวันนี้กันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูงานที่มอบหมายในแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์วันนี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทำในหน้าที่ 17 แล้วนะคะ เมื่อทำเสร็จก็เหมือนเดิมเลย ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปส่งใน Google Classroom ห้องเรียนคณิตศาสตร์ของตนเองนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะทำก็คือการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 10 แต่ในวันนี้จะเป็นแนวตั้งค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 ก็คือ4บวก1เราหาคำตอบ4บวก1ก่อน4บวก1เท่ากับ5นั่นเอง เมื่อเราได้คำตอบในช่องสี่เหลี่ยมนี้แล้ว เราก็นำมาบวกกับตัวบวกที่2เลยค่ะ ก็นำ5มาบวกกับ1เลย5บวก1เป็น6นั่นเอง ทำแบบนี้นะคะ ในข้อต่อๆไปเด็กๆก็บวก2จำนวนแรก ก่อน เมื่อได้คำตอบของ2จำนวนแรกก็บวกจำนวนที่3 แล้วก็ได้คำตอบทั้งหมดแล้วค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพและประโยคสัญลักษณ์ค่ะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบ หรือโจทย์ปัญหาการบวกจากภาพ และประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ได้ค่ะ เด็กๆคะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาก็จะมีส่วนที่โจทย์บอก และส่วนที่โจทย์ถามนั่นเอง เราไปสร้างโจทย์ปัญหากันดีกว่าค่ะ เรามาสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพกันดีกว่า เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ย ฝรั่งใช่ไหมคะ และอะไรอีก ชมพู่ เรามาช่วยครูเบียร์นับฝรั่งก่อนได้ไหมคะ ฝรั่งมีกี่ผล ช่วยกันนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วชมพู่ล่ะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เรามีฝรั่ง 5 ผล ชมพู่ 14 ผล เรามาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันดีกว่าไหมคะ โจทย์ปัญหาการบวก นั่นก็คือ จะต้องรวมกันใช่ไหมคะ การบวกคือการรวมกันครูเบกก็แต่งว่าฉันมีฝรั่ง 5 ผล มีชมพู่ 14 ผล ฉันมีฝรั่งและชมพู่รวมกันกี่ผล เห็นไหมคะ การบวกคือการรวมกัน รวมทั้งหมดนั่นเอง ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 บวก 14 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบล่ะคะ เราจะเปรียบเทียบก็ได้ อย่างเช่นครูเบสแต่งว่าฉันมีฝรั่ง 5 ผล มีชมพู่ 14 ผล ฉันมีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่กี่ผล ถ้าเราเจอคำว่าน้อยกว่าก็คือเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายลบใช่ไหมคะฝรั่งน้อยกว่าชมพู่กี่ผล เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 14 เราต้องนำ 14 มาเปรียบเทียบกับ 5 ใช่ไหมว่ามันน้อยกว่าเท่าไหร่ เราก็นำ 14 เป็นตัวตั้ง น้อยกว่าเครื่องหมายลบ ลบด้วย 5 ก็คือฝรั่ง เราก็จะได้ทราบแล้วว่าฝรั่งน้อยกว่าชมพู่กี่ผลค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์บ้าง อย่างเช่นข้อที่ 1 9 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้อย่างไร ครูไปบอกแล้วใช่ไหมคะ การบวกก็คือการรวมทั้งหมดนั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ฉันมีหนังสือการ์ตูน 9 เล่ม บวกก็คือเพิ่มมาอีกใช่ไหมคะ แม่ซื้อให้อีก 3 เล่ม ฉันมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดกี่เล่ม เห็นไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามจะมีคำว่าทั้งหมด เพราะมันคือการรวมการบวกนั่นเอง หรือข้อ 2 ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 13 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เครื่องหมายลบครูเบเคยสอนไปแล้ว เครื่องหมายลบ ส่วนใหญ่เราจะเจอในโจทย์ปัญหา มันจะมีคำว่าอะไรนะเด็กๆ เรารู้เลยว่ามันคือเครื่องหมายลบ อ๋อ เหลือนั่นเองใช่ไหมคะ อย่างเช่น หนูมีขนมเทียน 13 ชิ้น แจกเพื่อนไป 7 ชิ้น เหลือขนมเทียนกี่ชิ้น เห็นไหมคะ ลบก็คำว่าเหลือนั่นเอง สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ คือการสร้างโจทย์ปัญหาจะต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามค่ะเด็กๆ เราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 155 การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ เรามาดูนะคะ จากภาพ โจทย์ปัญหาการบวก เขาบอกว่าขุนมีปลาในตู้ 10 ตัว ซื้อมาอีก 3 ตัว แต่ข้อนี้เขาให้เราแต่งเป็นโจทย์ปัญหาการบวก เขียนสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ครูเบลบอกแล้ว ถ้าเครื่องหมายบวก หรือนี่ เครื่องหมายบวกใช่ไหม เราจะต้องแต่งให้เป็นโจทย์ปัญหาการบวก มันจะต้องมีคำว่าทั้งหมด หรือรวมกันอย่างข้อนี้เราก็สามารถแต่งได้ว่า ขุนมีปลาทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบล่ะคะครูเบลบอกแล้วสอนไปเมื่อสักครู่นี้เอง ถ้าเป็นเรื่องลบมันจะมีคำว่าอะไรเหลือใช่ไหมลูกจากสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ ขุนมีปลาทั้งหมด 13 ตัว นำไปให้เพื่อน 3 ตัว เราก็สามารถเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ขุนเหลือปลากี่ตัวในหน้านี้ เด็กๆก็เขียนให้ครบนะคะ ได้เลย ต่อไปดีกว่าค่ะ เราก็จะทำแบบฝึกหัดหน้า 156 กันต่อค่ะ เขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ พร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์ เรามาดูจากภาพนะคะ จากภาพ ต้นกล้าครูเบลสามารถ แต่งเป็นโจทย์ปัญหาการบวกได้ก็คือต้นกล้ามีหนังสือ15เล่ม เอามาเพิ่มอีก2เล่มเห็นไหมคะเขาถึงมาเพิ่ม ถ้าเป็นการบวกก็จะมีคำว่าอะไรทั้งหมดต้นกล้ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆครูเบลเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะเขียนได้ว่าการบวกใช่ไหมลูกก็15บวก2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เด็กๆดูครูเบียร์และทำไปพร้อมๆครูเบียร์ได้เลยนะคะ หรือคำตอบ อาจจะแตกต่างจากนี้ได้ แต่จะต้องดูภาพ ก่อนที่จะแต่งโจทย์ปัญหาได้นะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบบ้าง ครูเบียร์ก็ จะแต่งอย่างไรดีถ้าเป็นลบมันจะมีคำว่าเหลือแน่นอนเลยในสิ่งที่โจทย์ถามครูเบียร์ก็แต่งได้ว่า ต้นกล้ามีหนังสือทั้งหมด17เล่ม เอาไปให้เพื่อนยืมอ่าน2เล่มเขาถือไปใช่ไหมคะเขาเอาไปให้เพื่อนอ่าน2เล่ม ต้นกล้าเหลือ หนังสือกี่เล่มเห็นไหมคะลบก็เหลือแล้ว ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ17ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถ ทำตามครูเบียร์ทำไปพร้อมๆครูเบียร์ได้เลยนะคะ ไปกันต่อแล้วนะเด็กๆในแบบฝึกหัดหน้า157ก็คือสร้างโจทย์ปัญหา จากประโยคสัญลักษณ์ อย่างข้อ 1.1 10 บวก 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆจะทำไปพร้อมๆครูเบียร์หรือสามารถแต่งเองได้แต่ต้องดูประโยคสัญลักษณ์ นะคะต้องแต่งให้ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ครูเบียร์แต่งว่าฉันมีสมุดปกอ่อน10เล่ม สมุดปกแข็ง7เล่ม การบวกก็คือ รวมกันใช่ไหมคะก็คือทั้งหมดครูเบียร์ก็เขียนในสิ่งที่โจทย์ถามได้ว่าฉันมีสมุดปกอ่อน และสมุดปกแข็งทั้งหมดกี่เล่ม และข้อ 1.2 เขาให้ประโยคสัญลักษณ์มา 20 ลบ 6 ครูเบียร์ก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกได้ว่าขุนมีเงิน20บาท จ่ายค่ารถไป6บาท และสิ่งที่โจทย์ถามครูเบียร์ก็เขียนว่าขุนเครื่องหมายลบก็เหลือเงินกี่บาท ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆทำไปพร้อมๆครูเบียร์เลยนะคะ และการบ้านในวันนี้อีกหน้าหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหน้า 158 ค่ะ วันนี้เราจะต้องทำให้ครบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เราเรียนกันวันสุดท้ายแล้ว ขอให้เด็กๆตั้งใจทำให้ครบนะ มาดูแบบฝึกหัดท้าทายค่ะ เรามาอ่านข้อมูลกันก่อน เด็กๆอ่านข้อมูลกันก่อนนะ แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้ดังนี้ วันแรกเก็บได้ 6 ฟอง วันที่ 2 เก็บได้มากกว่าวันแรก 4 ฟอง วันที่ 3 เก็บได้น้อยกว่าวันแรก 2 ฟอง เขาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขาบอกว่า วันที่ 2 เก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง จากข้อมูล เขาบอกว่าวันที่ 2 เก็บได้มากกว่าวันแรก 4 ฟองใช่ไหมคะ เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ วันแรกได้ 6 ใช่ไหมเด็กๆ แล้ววันที่ 2 เนี่ยมันมากกว่า ก็เครื่องหมายอะไรนะ อ๋อ เครื่องหมายบวกนั่นเอง มากกว่า 4 ก็คือบวก 4 ค่ะ ก็จะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ประโยคสัญลักษณ์เด็กๆก็สามารถเขียนได้ดังนี้ มาหาคำตอบเลย 6 บวก 4 เป็นเท่าไหร่นะ บางคนตอบได้เลยเพราะ 6 บวก 4 มันคือคู่อะไรลูก คู่ 10 ใช่ไหมคะ เราก็รู้ได้เลย 6 บวก 4 ก็เท่ากับ 10 นั่นเอง มาดูข้อที่ 2 กันต่อ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าวันที่ 3 เก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง มาดูจากข้อมูล ข้อมูลก็บอกว่าวันที่ 3 เก็บไข่เป็ดน้อยกว่าวันแรก 2 ฟอง วันแรกเก็บได้ 6 ก็เอามาเป็นตัวตั้งก่อนเลย เก็บได้น้อยกว่า น้อยกว่าก็เครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายลบไงคะก็น้อยกว่า 2 ก็คือลบ 2 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง 6 ลบ 2เด็กๆคงลบกันคล่องแล้ว ได้คำตอบก็คือ 4 เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตรงตอบตอบนี้เราจะต้องเขียนคำตอบด้วยตัวเลขไทยนะ และมาดูข้อที่ 3 ข้อสุดท้าย เขาถามว่า 3 วันเก็บไข่เป็ดได้ทั้งหมดกี่ฟอง เราก็นำทั้ง 3 วันมาบวกกันเลย วันที่ 1 เราได้เท่าไหร่คะ เขาบอกว่าได้ 6 วันที่ 2 เราหาคำตอบได้แล้ว ได้กี่ฟองลูกเด็กๆ ก็บวก 10 เลย แล้ววันที่ 3 ก็ได้ 4 ก็บวก 4 ก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 6 บวก 10 บวก 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่าบวกทั้ง 3 วันเลย จากคำตอบ เรา สามารถบวกคู่ไหนก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆเห็นไหมครูเบลเคยแนะนำว่าถ้าเราจำคู่ 10 ได้ เราเห็นคู่ 10 ก็บวกคู่ 10 ก่อนเลย เราก็นำ6บวก4เป็น 10 มันคือคู่ 10 10 บวกอีก 10 ก็คือ 20 นั่นเองค่ะเด็กๆ ง่ายไหมคะ อ่ะ เด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆครูเบลได้เลยนะคะ และวันนี้ จบบทที่ 5 แล้ว เราจึงมี การทดสอบหลังเรียนบทที่ 5 การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 20 ค่ะ ซึ่งข้อสอบจะอยู่ใน Google Classroom ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ผู้ปกครองรบกวนช่วยทำ แบบทดสอบหลังเรียนใน Google Classroom นะคะ และวันนี้ เรา ก็จบบทที่ 5 แล้ว แล้วก็เป็นวันสิ้นสุด การเรียนของเราในภาคเรียนนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ปิดเทอม แต่ก่อนที่จะหยุดพักจะต้องเคลียร์งานให้ครบส่งให้ครบก่อนนะคะ เพื่อคะแนนของเราค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ ในอะไรดีคะ ต้องพูดว่าในภาคเรียน ที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้ครูเบลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ